เทพเทวา เทวดาผู้พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติกาทั้งหลาย
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนลุงปานาอา FC ทุกท่านนะครับเด้อ ครับเมื่อสักครู่ใหญ่ๆนี่แหละ ที่ผ่านมาบุญผลาก็ได้ทำความสะอาด ครับ เวียงวังของพ่อปู่แม่ย่าครับผมก็สะอาดสะอาดพอสมควรครับผมเมื่อแอแลกับพร้อมทางเขาทางยางเขามาพุ่นละครับผม ก็เลย มื้อนี้ก็บ่ท่าน ได้นำเสนออันใดให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองเนาะก็มีตั้งแต่ศาลพ่อปู่แม่ย่านี่แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่นี่ ก็บ่ได้ไปไทยทำทางอื่นเนาะถึง ช่วงกวดขันครับผม ก็เลยพาพี่น้องมาเมือง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คือเก่านี่ละพี่น้อง ก็ได้ทำความสะอาดใบไม้ออกแล้วละน้ำขอบน้ำหยางครับผมเพื่อผู้เพิ่นผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมากราบสักการะเนาะ ครับก็พาพี่น้องเมืองเงาต้นมะเดื่อนี่ละครับ คือเก่าต้นใหญ่ครับผมพี่น้อง ก็ทำความสะอาด ช่างส่งครับผมมีพวงมาลัยย่อยย้ำย่างมันเก่าแล้วผมก็เลยเอาออกครับ ครับก็ได้ล้างตัวเพิ่น สะอาดแล้วครับผม งามขนาดขาวจูนพูนครับผม เมืองแล้วศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังดีครับผม องค์ปู่ครับ องค์ปู่แม่ย่าอยู่นี่แหละครับผมในเวียงว่างนี่ละ กวาดล้างผู้เดียวก็เมื่อยพอสมควรพี่น้องครับ ก็เลยพาพี่น้องชมมันเป็นไหนสะอาดดีบ่พี่น้อง พ่อเมืองได้บ่ ครับเมืองบ่ได้ก็เมืองน้ำกันไปนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ส่วน บายสีบวงสรวง ที่เพิ่นมากราบสักการะ เก่าเสียนเจ็ดเสียนห้าเสียนทั้งพ่วงพุ่มครับผม นี่แต่อันงามๆครับผมเพิ่นก็นำมาเก็บไว้ด้านข้างและด้านหลัง ครับ เตรียมพร้อมสถานที่เพื่อผู้เพิ่นสิมากราบสักการะผู้เพิ่นมาใหม่เพิ่นก็สิได้มีหม่องตั้งเนาะครับ เมืองย่ามใดก็งามครับพี่น้องบริเวณโดยรอบ ถ่ายให้พี่น้องผู้เพออยู่ทางไกล สิได้เห็นเนาะ ก็สะอาดดีอยู่ได้ล่ะ ทั้งเปิดน้ำใส่ทั้งกวาด ใบไม้กิ่งไม้ ครับผม ก็เอาเท่าที่ได้เนาะพี่น้องเนาะครับ พอจำเพิ่นก็บ่มา 2-3 มือแล้วครับ บุญผลาเห็นมันบ่แปลนบ่สะอาดหูสะอาดตากะ มีโอกาสก็ได้เฮ็ดไปครับผม สิบ่ค่อยเป็นคนปล่อยโอกาสเพราะ มีโอกาสก็ทำไปเนาะพี่น้องเนาะครับ ก็ได้กำลังใจกำลังแรงเชียร์จาก FC นี่แหละครับให้กำลังใจบุญผลาแน่เด้อครับผมพอได้มีแห้งสู่ต่อไปนะเอาสะอาดดีเป็นตะนั่งอยู่ได้ล่ะพี่น้อง มานั่งให้ได้เด้อ ครับผู้ผ่านไปผ่านมาก็ได้ ครับผม สะอาดดีอยู่จุกเจืออยู่ดอก เห็ดแต่ใบผลเว้ยจนหอดคำมับครับ จนหอดทางออก ผมเห็ดไปหอดทางออกคนนี้ไปสิพาพี่น้องย่างไปเมืองครับผม บริเวณของพ่อปู่แม่ย่าอยู่ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ดินแดนว่าจาสิทธิ์ครับผม ผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นละได้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดกินกับผู้นั้นละอิ่มครับ มันบ่ไปอิ่มท้อง เพิ่นพุ่นผู้บ่กินนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุทุกสายบุญครับผม ส่วนข้อพญานาคสร้างว่างก็มาเฮ็ดให้ได้เด้อครับผมถ้าสร้างว่างอยู่ ครับสร้างบ่ว่างจากเถื่อผัดวันประกันพรุ่ง ครับ ผู้ท่านกับท่านไปแล้ว ครับ
จะอายังเนทัจเจโตเปตานปูจาจักตาอุรารา
สายบุญจากชัยภูมินำมาถวาย 20,000 บาท
ตุมเห
มาส่อมข้อพญานาคว่าซั่นเราก็ช่างเก็บแขนเก็บข้อเราก็ได้ผู้จะทั้งคุณโอ้ยพลโพดเฟียด ทั้งเก็บข้อเก็บแขนมาเศร้าจากเถื่อแล้วผู้สัมผัสได้เนาะ ครับ ผู้เพิ่นซื้อกับพ่อปู่แม่ย่าได้ก็ ซื้อได้คักอยู่ได้ครับ บริเวณโดยรอบงามแท้งามว่าครับพี่น้อง ครับอันใดบ่งามก็เปลี่ยนออก
ท่านสาธุชนทั้งหลาย
มันก็สิได้งามๆเนาะ บูรณะปฏิรูปขึ้นมาครับผม
พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
มันก็ต้องซ่อมแซมไปนำครับผม
ญาติกาทั้งหลายผู้ที่ท่านล่วงลับไปแล้ว
นี่เด้เสียบปลั๊กปั๊บ
ขอบุญกุศลนี้จงถึงแก่ท่านทั้งหลาย
มันก็สิเว้าจังซี่ล่ะครับ สมพ่อปู่แม่ย่าเนาะแม่นพี่น้องเนาะครับ
ขอเหล่าทวยเทพเทวาแม่พระธรณีแม่พระคงคาจงนำข่าวสารที่ลูกหลานได้ทำบุญในวันนี้เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ปู่ย่าตายายูผู้ตายจากเป็นส่งจดหมายบุญไปถึงท่าน
อันนี้ล่ะ งวดที่ผ่านมากับไปบอกคนเด้ นำไปบอกโชคบอกลาภผู้อยู่ทางไกลครับผ้ เพิ่น สัมผัสผัดจิตผู้เพิ่นมีจิตวิญญาณ
ขอท่านทั้งหลายจงมารับในโอกาสบัดนี้ด้วยเถิดอายัญจะโขทักขินาทินาสังฆเมสุปฏิทิตาทีคารตังเหตายสถานโสอุปกัปปติโสยาติธรรมโม
ต่อพ่อปู่แม่ย่าได้ครับผม
จะอายังเนทัจเจโตเปตานปูจาจักตาอุราราพรัญจปิโกนมนุปตินัง
จะอายังนิทัสโตเปตานะปูชาจักตาอุราราภรัญจะภิกขุนามนุปทินัง
ตุมเห
ตุมเหหิปุญญังปะสุตังอนัปปกันต
หิปุญญังปสุตังอนัปกันติ
ิ ถอดปลั๊กก่อน บ่ถอดปลั๊กออกก็บ่เศร้าเว้าเด้น่ะก็ได้ บ่เว้ย เว้าเก่งปานเสียบปลั๊กพุ่นล่ะ พามาเมือง พระแม่ธรณีครับศรัทธาเพิ่นใหญ่อันนี้ก็ได้ เพิ่น อยากสร้าง แล้วก็ขอสถานที่ก็ลงโลดอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดง่ายคือกันครับผมเพิ่นมีศรัทธาใหญ่ ครับ สถานที่แล้วก็ลงพระแม่ธรณีโลด สื่อมาแล้วก็พระมาสวดมายัด ครับให้เพิ่นมาประดิษฐานอยู่ณแห่งนี้ครับผม ก็ดีครับแบบนี้ ช่วงเย็นมื้อนี้ก็ โอ้สงบเงียบดีพี่น้อง เป็นตามากราบมาไหว้คักเด้ครับ สายพญานาคของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาอยู่นี่เด้อครับพี่น้อง พ่อปู่แม่ย่าเฮาอยู่นี่เด้อครับผม ผู้สัมผัสได้หูเห็นครับ เห็นเป็นรูปเป็นร่างพุ่นเด้ไปเข้าฝันกันได้คุยอยู่ได้พูดกัน ครับเป็นเรื่องเป็นเล่าได้ครับ ว่าธรรมดาครับ ก็อนุโมทนาสาธุบุญเก่าเพิ่นมีเนาะ ครับเฮาก็อาศัยไผ่เพิงเพิ่นตัว ขอหอยขอแขนไปนำผู้ เพิ่นเห็นครับผม ก็คือว่าบุญผลาก็รู้อยู่ คันเว้าไปมันก็สิคือเป็นการอุปโลกหรือว่า เว้าไปแล้วสิบ่เชื่อกันเนาะครับผมนี่ดินแดนของพ่อปู่แม่ย่าเฮาอยู่นี่ครับผม ผู้เห็น สีเห็นสันเห็นรูปเห็นร่างไปเข้าฝัน ครับผม งวดที่ผ่านมานี่ก็ พ่อปู่ ไปโยนเสือให้ พ่อปู่ลุบไปโยนเสือให้พญานาคสองตัวโยนเสือนั่น แล้วก็เอาเสือมาเมืองเนาะ พ่อปู่ศรีสุโธเป็นผู้ยืนเมือง ครับก็จักสิตีอันใดแล้วเนาะคันผู้ตีบ่เป็นก็บ่เป็นเนาะผู้ตีเป็นก็72นะครับเข่งๆเลยครับงวดสิมา งวดนั้น งวดม่าน ถือคักถือแน่ครับผม แต่บอก FC ว่าท่านมันจ่อแล้วเนาะ เงียบดีพี่น้อง เสียงแม่งห้องกะ ห้องดีครับผม ตอนนี้ถือว่าเสียงที่เขาคลิปนี่บ่ค่อยหลายเด้อครับมื้อนี้เพิ่นฝนตกเนาะเฮาก็ ไอ้นี่ เฮาก็หยุดช่วงบ่ายนะครับผม ตกได้ตกดีตกคักตกแน่ชุ่มเย็นครับผมบริเวณในป่านี่ก็ได้ เมืองบ่พี่น้องในป่านี่ อยากให้พาเขาไปเมืองบ่ เขาไปผู้เดียวมันสิมีผู้แล่นซอยบ่น่ะ แล่นผู้เดียวสิบ่ม่วนปานหยังบ่ เอาซ้ำนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สุดยอดพี่น้องเลย ภพภูมิเย็นฉ่ำ เย็นจะเยือกได้พี่น้อง เย็นแบบ เย็นแบบมันเย็นแบบลมเด้ เย็นแบบไอน้ำ ไอน้ำแบบชุ่มเย็นลึกๆกันไหมครับผมบ่คือพัดลมไอน้ำเด้พี่น้อง มันสิเย็นแบบ โอ้ยอยากให้มาสัมผัสเองมันบรรยายบ่ถึกไหม เนาะพี่น้อง บางหันก็เอาหนูตายไปทิ่มตัวหนึ่งสวดให้พร้อม หนูจังไหนมาตายอยู่นี่ไหมพี่น้องนี่อยุดกระถางนี่มองนี่ผมกวาดมา เห็นหนูตายยังมันแลนมาตายเองนั่นผู้ใดเอามาทิ่ม กะอนิจจาวัตสังขาราปัทวายธรรมมิโนให้เพิ่นพร้อมเรียบร้อย ปินหัวปินหางให้เพิ่นพร้อมให้เพิ่นไปเกิดใหม่กะ สวดให้เพิ่นเรียบร้อย ก็สิได้บุญอยู่ตีเนาะก็สิรับทราบอยู่ดอกเพิ่นก็สันเพิ่นสิบ่เขียนมาดอกคาถาก็ได้ <coughs> สะอาดสะอาดแล้วพี่น้อง พร้อมต้อนรับศรัทธาสายบุญญาติธรรม ครับเดินทางเข้ามา เพื่อกราบไหว้สักการะ ครับ ก็พาชมบริเวณโดยรอบ อยากให้เห็นน้ำกันแล้วพี่น้อง ทำความสะอาดเมื่อยแอแลก็อยากให้พี่น้องให้กำลังใจอยู่เด้อพี่น้องเลย กดถูกใจกด ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์สู่ฟังแหน่มวนๆเด้อคอมเมนต์ก็ได้พี่น้องให้บุญผลา คอมเมนต์มวนๆบุญผลาตกใจ ครับผม พามาเมืองศาลปู่ศาลย่าครับ ถ้าจังใดก็แสดงอานุภาพเด้อพ่อปู่แม่ย่าเอ้ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา แสดงอิทธิฤทธิ์ไปเข้าฝันพี่น้อง FC ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภถูกหวยรวยเบอร์ ครับถูกลอตเตอรี่ตัวเพิ่นจังสิได้มาสร้างมาแปลงเนาะ มันสิอยู่จังสี่บ่มักมันจังสี่บ่ ก็จะให้มันเหลี่ยมๆเลยเนาะ พ่อปู่แม่ย่าเอ้ย อันไหนเป็นตะเหลี่ยมตะไสก็ได้แม่นบ่ ก็อยากให้ FC เหลี่ยมๆใสๆมาสั่งใส่ ทองใส่ยองมีเงินมีทองพกมาเต็มกระเป๋าสันตัวมันจังสนุกสั่ง นี่กระเป๋าแห้งๆมาเดี๋ยวพ่อแต่บูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่นี่มัน บ่คึกคักเลยพ่อปู่แม่ย่าเอ้ย เอากันละเนาะครับผม พี่น้องก็สิได้เห็นน้ำกันแล้วนี่ ในเมือง โดยรอบ ส่วนฝนตกนี่ตรงนี้ตาน้ำเดี๋ยวสิพามาเมืองตาน้ำพี่น้อง คันตกหนักพันส่งสีถ่วมเลยตรงนี้สิเป็นสะพานเนาะ ทางนั้นเป็นสถานที่เมรุหรือว่านั่งพักผ่อนของศรัทธาสายบุญ ครับตามอัธยาศัย น้ำถ้าตกมานี่ น้ำสิไหลมาจากทางพุ่นเนาะทางเหนือทางพุ่น ไหลมากก็สิ มีคลองล้อมรอบพี่น้อง สิมีคลองโดยรอบซิกแซกไปตาม ธรรมชาตินั่นแหละครับนี่ คันตกหลายเพิ่นก็สิเจิงน่องมากตัว ครับซ้ำนี่บ่เป็นหยัง ซ้ำสิตกมดมือมดเว้นมดคืนนี่บ่ทันปานใดครับผม แต่ว่าถ้าหลายมือเข้าเพิ่นก็สิจักหน่อยอยู่แล้วท่วมอยู่นี่ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ชุ่มเย็นครับ น้ำก็สิออกขุ่นๆเพราะว่าน้ำนี่ไหลมาจากแต่ข้างบนพุ่นเด้ ครับก็สิออกขุ่นๆจักหน่อยจักหน่อยเพิ่นก็ใสครับผมมองนี่ก็สิเป็นน้ำใส ครับ เพิ่นก็สิไหลลงไปพุ่นเด้ทางหน้าวัดครับผมคลองตัวนี้ไหลไปทางหน้าวัด ทางพูนพอออกนอกบริเวณวัดเพิ่นสิมี ญาติโยมเพิ่นมาตึกสะดุ้งเอาปลาสันได้บัดครับผม นี่ ในบริเวณของวังคำชนนี่สิมีคลองแบบนี้แหละครับโดยรอบครับผมล้อมรอบเลย รอบวังเลยครับผม ชุ่มเย็นดีพี่น้อง เอาสำหรับน้องพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับคลิปหน้าค่อยพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ